อย่าอย่าอย่าเปิดนะฮะอย่าเปิด
เสียงอะไรวะ
ซอมบี้นะฮะอย่าเปิดนะฮะ อย่าเปิดนะฮะอย่าเปิดเป็นอันขาดนะฮะ อย่าเปิดนะฮะ
ได้
เปิดเปิดเปิดบึ้มนะฮะ
เปิดก็วิ่งสิครับ
อ่าลองนะฮะ อ้าวผมทำอะไรไปเนี่ยอ้าวจะไปไหนอะฮะรีบกันจังเหรอฮะ
อ่าที่นี่ที่ไหนอะ
อ่าสงสัยสักครู่นะฮะ เอาไงล่ะฮะ
เฮ้ยข้างในมีเสื้อเขียวครับ
น่าจะเปิดได้นะฮะเปิดอ่ามาทางนี้ฮะมาทางนี้ฮะ
ทางออกอยู่ไหน อ๋อ
มาทางนี้ครับ โอ้ย
มารอข้างบนแล้วกัน
อ่ามาดูนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะโอ้เสื้อเขียวแต่ไกลเลยฮะอย่าเปิดนะฮะ อย่าเปิดนะฮะ สำรวจนะฮะ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ อ่าคือ
แมงมุม
ลองลองลองเข้าไปดูกันไหมฮะไล่ฟันซอมบี้กันนะ ไอ้จะไปไหนกันนะ อย่าพึ่งสิฮะ มานี่ก่อนฮะมานี่ก่อนฮะมานี่ก่อนฮะมานี่ฮะมานี่ฮะ มานี่ฮะมานี่ฮะมานี่ฮะ
ตัวอะไรตาแดงแป๊ดเลย
มานี่ฮะมานี่ฮะ แมงมุมฮะแมงมุมแมงมุมฮะ
<laughs> ได้เอเนาะ
เสียงมันก็ใช่นะฮะ
ลงไปสิครับ
โอ้ยผิดทางนะฮะมาทางนี้ฮะ
ตาเออ้าว
ลองลองเปิดไหมฮะ ลองเปิดไหมครับ
ก็น่าเปิดเอง
ภาพหน้า
หน้าหน้าหน้าเปิดนะฮะอ่างั้นเราก็อ้าวเปิดกันเลยนะฮะ
นะ
เฮ้ยฟันมันนะฮะตาย มันนะฮะเฮ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าฮะข้างข้างในอาจจะมีของนะฮะ ปิดทำไมล่ะฮะเปิดสิฮะ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ออกสิฮะ โอ้ยโทษนะฮะกินหาหาอะไรกินไปนะฮะหาอะไร
เสียงมันสยองมากเลย
ใครฟันดังอู้เลย
กินไปนะฮะ หาอะไรกินไปนะฮะ กินนะไม่
ก็ขึ้นเถอะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลงทางฮะ
แอปเปิลน้อย
เหมือนมึนนะฮะอ่าอันนี้อันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ รู้รู้รู้แต่ว่ามันมีแต่แมงมุมนะฮะข้างล่าง ช่างมันนะฮะ อ่าอันนี้อะไรนะอ่า
อ๋อผมปิดไว้ใส่ไปแล้ว
นอนไว้อ่าเขาบอกว่า
นี่
กำลังนอนนะฮะ
sleeping
นอนหรือยังฮะ อ่ะ read note สี่นะฮะเขาบอกว่า
ยังฮะ
ฉันได้ไปถึงที่บล็อกที่สำคัญเพชรและสมบัติทั้งหมดอื่นๆที่หกเขมร หลังจากนั้นแมงมุมแช่งยากจนผ่านผนังเพียงฉันมีแผลที่มือ ฉันในขณะนี้ผมอ่อนมาก ส่วนที่เหลือของหมายเหตุเป็นรอยเปื้อนที่ไม่สามารถอ่านได้นะฮะ อ่ามีกระดาษนะฮะ paper นะฮะ ใครใครมีกระดาษมั้งฮะ
ไม่มีครับ
อ๋อช่างมันนะฮะ มืดแล้วนะฮะนอนก่อนนะฮะ
อ้าวเขานอนอยู่คนเดียวนอน
อ่า sleep sleep นะฮะ sleep นะฮะ อ้าว อ้าวอ้าวเช้านะฮะเช้านะฮะไปเถอะฮะลุยกันต่อนะฮะ
อ่าตื่นแล้วฮะ ขึ้นไปดูแต่ไกล
อ่า
เสียงมันก็ยังอยู่
อันอัน อันอันนี้เขาบอกว่าห้องห้องกินข้าวนะฮะ
มาดูมิ
อ่ามีโต๊ะกินข้าวฮะ
แต่ อุ้ยขนมปังฮะ
มีขนมปังนะฮะอ่าไอ
ขโมยฟ้าฟ้า
เร็วนะฮะเร็วนะฮะ
กันพาวเวอร์
มี gunpowder ด้วยนะฮะ อ่าเดี๋ยวขอฝากของไว้หน่อยนะฮะ ฝาก clay ด้วยนะฮะ
ของเยอะเกินนะ
ฝาก clay ด้วยนะฮะไม่เอาดีกว่านะฮะ clay เอาไปด้วยนะฮะไปเถอะฮะ ไปนะฮะ รีบไปเถอะฮะ อ่า ตรงนี้เขาก็บอกว่าอะไรอ่ะ เอออันนี้เขาบอกว่า to อะไรฮะ อ่านสิฮะ to อะไรฮะ
ทู โซเฟส
อ่า งั้นเราก็เดินต่อไปนะฮะ
แปลว่าอะไรว่า
ทูทูเฟสเหรอ
จ้ะ เดินต่อนะฮะ ทางนี้ก็ไม่รู้จะยาวไปไหนนะฮะ
โอ้ย
เอ้ย โอ้ย ปัก แดนเจรัสนะฮะ <laughs> เกือบนะฮะ โอ้ย เอ้ย ปินอย่าดันเด้โห
ใจน้อย
โอ้ย เกือบตกนะฮะ ใจใจเสียวนะฮะ
โอชิปครับชิป
อีกแล้วอีกแล้วนะฮะ
โอชิต
เจออีกแล้วนะฮะ เดินนะฮะ ค่อยๆนะฮะ อ่า ผ่านมาได้นะฮะ
ทางครับเสียวดีนะฮะ
ลงลงไปนี่ก็อู้อู้กันมันเลยนะฮะ อ่า เขาบอกว่าจะเจออะไรนะฮะ แปลไม่ออกนะฮะ ช่างมันนะฮะ เล่นเล่นไปนะ เอ้ย รอด้วยดิ ตากล้องทำไมต้องอยู่หลังสุดอ่ะ
ขึ้นมาเลยฮะ
ตากล้องไฟแรงนะฮะ ไม่อยากให้ใครนำนะฮะ อ่า ตากล้องมาแล้วนะฮะ ไปนะฮะ อ่า แสงเสรีภาพนะฮะ ขึ้นเลยนะฮะ ไอ้เอ้ย
ว่า
ตกนะฮะ โอ้ย
จำจำ
ตกนะฮะ
อุ้ยชิปโอ้
อ่าเหมือน
ชิชิดหาย
โดนกับดักผมแล้วสินะฮะ ผมก็โดนฮะ ใครก็ไม่เครโอ้
ชิดหายเลยครับชิดหาย
เคร เจอเครนะฮะ เจอทองหนึ่งก้อนนะฮะ เคร อะไรเนี่ย เขาบอกว่าทางอะไรอะทางไปไหนก็ไม่รู้อะ งั้นเราเราลองเดินขึ้นไปข้างบนกันไหมฮะ ลองเดินขึ้นไปข้างบนกันไหมฮะ เดินนะฮะ เดินไปข้างบนนะฮะ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่รู้จะขึ้นมาทำเตี่ยอะไรนะฮะ ลงนะกันนะฮะ ลงลงนะฮะ โดดลงนี่เสียเลือดนะฮะ เลือดสำคัญมากนะฮะ อ่า เดินนะฮะ เดินต่อตามทางนะฮะ ไปนะฮะ
ไปสิครับ
ทางนี้หรือเปล่าฮะ อุ๊ย ไม่ใช่นะฮะ ทำไปเพื่อหลอกนะฮะ หลอกตาประชาชนนะฮะ อ่า ขึ้นมาฮะ ป้ายนะฮะ เขาบอกว่านี่คือทางไปท่าเรือนะฮะ
แททู
ปล่อยปล่อยไปก่อนนะฮะ
แต่อย่าเพิ่งไป
เดินตามทางไปก่อนนะฮะ ทางนี้อาจจะมีอะไรก็ได้นะฮะ อ่า เขาบอกว่าทางไปวัดไปวาไม่ใช่นะฮะ โอเคนะฮะ
บูเลต
นี่ห้องอะไรฮะ ห้องกินข้าวเหรอฮะ ช่างมัน
Observatory
ช่างมันฮะ ขึ้นมาข้างบนกันฮะ
ไม่ออกครับ
อ่า read note ห้านะฮะ อ่า เดี๋ยวเขาอ่าน เดี๋ยวเขาอ่าน
ห้า
read note ห้านะฮะ
เล่ม
อ่า ก็ บอกว่า read note ห้าเขาบอกว่าฉันได้ย้ายบล็อกเพชรสำคัญไปไว้ในป่าช้าฮะ หลังจากการโจมตีของแมงมุมนะฮะ อ๋อ มีคันโยกที่ทำหน้าที่เป็นกุญแจในการเปิดเข้าไปหาเพชรนะฮะ อ่า เป็นกุญแจสำคัญในการเปิดประตูนี้ก็ฮะ เป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงความจริงสามของนะฮะ อ่า มีของ อ่า หนึ่งและสองเป็นทองนะ อ่า หนึ่งอย่างเป็นทองแล้วฮะ เอ้ย ไม่ใช่นะฮะ หนึ่งอย่างของ ของที่เป็นกุญแจนะฮะ หนึ่งอย่างเป็นเพชรฮะ อีกอย่างเป็นทองนะฮะ ก็คือมันเป็นกุญแจนะฮะ
เก็บทองไว้ยังเลยครับ
โอเคนะฮะ มีคันมี
ปน
layer แล้วก็ไฟสิบอันนะฮะ อ่า
อ่าทองฮะ
ทองนะฮะ อ่า แล้วก็มี paper นะฮะ ไปกันเถอะฮะ เราได้ layer มานะฮะ
เจอไฟครับ
เขาบอกว่าให้เอาไปเปิดประตูที่ไหนสักที่นะฮะ ที่ไหนนะฮะ ลองลงไปข้างล่างดูนะฮะ
ไม่รู้ อะไรอะ war room อะไรอะห้อง
เดินขึ้นไปนะ
ห้องห้องสู้รบเหรอ war room
ห้องสง ห้องสงครามฮะ ไม่ใช่นะฮะ เจอทองหนึ่งก้อนฮะ ข้างบนฮะ ลงลงลงนะฮะ ลงนะฮะ
ตาเอ๋
อะไรฮะ เจอประตูแล้วฮะ เขาเขาบอกว่าอะไรฮะ
เอาตรงนี้มีประตูด้วยนะ
ช่างมันนะฮะ เขาบอกว่าต้องการกุญแจนะฮะ อ่า เลต้องใช้ layer นะฮะตรงนี้
ทุบเลยดีกว่าไหมฮะ
อย่าฮะ ใช้ layer ฮะใช้
ทุบดีกว่าฮะ
layer ฮะ ตามเนื้อเรื่องหน่อยฮะ ตามเนื้อเรื่องหน่อยฮะ เปิดนะฮะ
เนี่ยอุ้ยอ้าวของปิดเอ้าหลบไปสิครับ
เปิดเข้าไปฮะ เปิดเข้าไปฮะเปิดเข้าไปฮะ อ่า เจอเพชรนะฮะทำหน้าที่เป็นกุญแจนะฮะ
อ้าวเพชร เพชรกล่อง
หลบสิฮะ
ทุบเลยฮะ
แย่ แย่นะฮะ ได้มาเอ้าใครใครเอาเพชร
ไปทุบโดน
ใครเอาเพชรไปฮะ มัน มัน มันวอนนะฮะ
เอาเอาเอา
แป๊บนะฮะ เจอเพชร เพชร แล้วก็ทอง ทองนะฮะ อยู่ไหนฮะ เอามาสิครับ ทิ้งมาสิฮะ
มาแล้วฮะ
ก็เมื่อกี้ให้แล้วไม่เอา
อ่า เอามาฮะ แย่ ต้องไว้ที่ตากล้องนะฮะ อ่า ขึ้นฮะ ขึ้นฮะ ขึ้นฮะ
ต่อเลยครับ
ไปท่าเรือกันนะฮะ
ขึ้นไปสิครับ
ไปท่าเรือกันนะฮะ ไปท่าเรือกันได้นะฮะ อ่า เรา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 มีกุญแจหนึ่งอย่างแล้วนะฮะ
ถ้าเขาบอกไป เรือ
เอาเราออกไงฮะ เรามี อ่า ทางนี้นะฮะ
ทางอยู่ไหนครับ
เราเราเรามี เรามีกุญแจหนึ่งอันแล้วนะฮะ ก็คือเพชรนะฮะ
เน่เน่เน่ทางนี้แหละ
เพชรนะฮะ อ่า นี่ฮะ เขาบอกว่า ทางทางไปท่าน้ำนะฮะ
เอา
ไปยังไงฮะ อ่า อ่า ถางเข้าไปเลยนะฮะ เจอ redstone นะฮะ
ทางนี้หรือเปล่า
เจอ redstone นะฮะ อ่า ถางไปเลยนะฮะ ถางกันยาวนะฮะ
อ้าว
อ้าว ทำไมมาอยู่ตรงนี้กันนะ
ฮัลโหล
ทำไมมาอยู่ตรงนี้กันนะ <laughs> เฮ้ย ทำไมมาอยู่ตรงนี้กันนะ
เทพ
โอ้โหว้าว
อ้อม อ้อมเหรอ แล้วจะถางป่าทำไมวะ ช่างมันละกันเอ้ย เจอ clay นะฮะ เจอ clay นะฮะ
อ่าเจอแท่งสโตน
เจอ clay นะฮะ
โอเคเคเคถอยหลัง
อ่า มีสิบเอ็ดอันนะฮะ เอ้ย มีทองสิบเอ็ดแล้วนะฮะ
ไปครับต่อต่อ
ตรง ตรงนี้ไม่ใช่ clay นะฮะ เออเป็นหินนะฮะ เป็น stone นะฮะ ไม่ใช่ clay นะฮะ
เราไม่ใช่เคยเป็นควย
มัน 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 มันอ่ะเป็น เป็น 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 clay แต่เป็น ไม่ ไม่ใช่ clay แต่เป็นตุ๊ดใช่ไหมฮะ อ่า ไม่ใช่ clay แต่เป็นตุ๊ดนะฮะเป็น
ช้าครับ
เป็นไอก๊อตนะฮะ อ่า ไม่ ไม่
ช้า
มัน มันเริ่มนอกเรื่องนะฮะ
ทางขาดขาดหายหาย
อ่ากระโดดไปเลยสิฮะไป
ระวังล่วงนะ
ไม่ข้ามนะฮะ ทำไมเราไม่ข้ามใจอย่างนี้เนาะ อ๋อ ใช่นะฮะ เอ่อ แถวแถวนี้มี clay ไหมฮะลองหาดูสิฮะ
ต้นไม้ขวางทางครับเนี่ย ระวังโป๊ก
ลองหาดูนะฮะ เผื่อจะมี clay นะฮะ
ฮะ
อ่า ทางไหนมี clay มั้งฮะ
มีวงเล็บด้วยค่าแฝง
ไม่มี
โอ้ย
สิบหก
เออปักปักฮะในนามที่เป็นดีเจของเซิร์ฟเม้งนะฮะเอ่อมีไอ้นี่ไหมฮะอ่าเสียงดีเจฮะที่แบบว่าพอมันเล่นเล่นไปแล้วมันดังแล้วแล้วเวลามันฝืดแล้วมันดัง
เนาะ
เวลาเล่นเพลงไปแล้วมันชะงักดังปืดอ่ะมีไหมฮะ
อ่ามีเรือแล้วครับ
อะไรคือเล่นเพลงไปแล้วชนะดังเปิด
ตอนตอนตอนแรกก็คือแบบว่าเล่นเพลงไปปกติฮะเหมือนเหมือนแผ่นฝืดอะฮะเสียงมันอะ
แล้วมันถามอะไรกันตอนนี้ล่ะครับ
อ๋อที่แครชเหรอ
มีไหมฮะ ถามไปเลยฮะ
เหมือนจะไม่มีนะ
มาถามอะไรกันตอนนี้
ไม่มีนะฮะอ่าเดี๋ยวผมหาเองก็ได้ฮะอ่ามากลับมาดำเนินเรื่องนะฮะ อ่าแถวแถวนี้มีไอ้นี่ไหมฮะ เออเออวินฮะวินฮะวินวินฮะวินฮะท่านวินฮะ
อะไร
ดูดูนู้นฮะนั่นมันเรือเราหรือเปล่าฮะ นั่นมันเรือเราหรือเปล่าฮะนั่นนะฮะ
ไหน ไหน
นั่นนะฮะ
โอ้คุ้นคุ้นเนาะ
เรือเรานะฮะอ่าช่างมันนะฮะ
คุ้นมากเลย
มันเรือเรานะฮะอ่าก่อนจะไปนะฮะโชว์ความล็อกกันซะหน่อยนะฮะ
เป็น
อ่าโชว์ความล็อกหน่อยฮะ โชว์ความล็อกหน่อยฮะเอาคือเอาคืออ่าโชว์ความล็อกนะอ่าท่านวินละฮะโชว์หน่อยฮะ โชว์ความล็อกหน่อยฮะ ไม่ไม่ไม่มีอารมณ์ร่วมเลยนะฮะช่างนะฮะต่อนะฮะต่อนะฮะ
ไปดีกว่า
อ่าไปนะฮะ อ่าไอ้ปักไอ้ คุณปักว่าอีกแล้วฮะเอาเสียงอะไรอ่ะเหมือนเหมือนมีใครหลุดไปนะฮะแต่จริงไม่มี
เอาเอา
เหมือนมีใครหลุดไปเลยนะ
ชิปครับชึบเลย
อ่าเขาให้เข้าตรงนี้หรือเปล่าฮะ อ่าเมื่อเมื่อกี้มีมีฮัลโหลยังมีใครอยู่ครบไหมฮะ
เป็นเรือสโตน
อยู่ครบไหมฮะ
เว้ย ทางลงฮะ
โอ้พอ
ครบนะฮะครบนะฮะ ไม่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 มีใครหลุดไปนะฮะ
เมื่อกี้หลุด
เอาเหรอฮะเหรอฮะเหรอฮะอ่าตรงนี้มีทางลงไปนะฮะเห็นเขาบอกแมปนี้สวยมากนะฮะ
เราเราก็ลง
โอ้ยกู้กันเป็นแถวนะฮะ
อุ้ย
โอ้มาเอาเอาไงเนี่ยฮะมีน้ำด้วยนะฮะลงไปเลยนะฮะ
อุ้ย เอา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 
ลงไปเลยนะฮะ
เราจะขึ้นหรือจะลงนี้ฮะผมขึ้นก่อน
ลงฮะมีมี redstone ข้างล่างฮะ
อุ้ย
มี redstone ข้างล่างฮะตามทางมาเลยฮะ
อุ้ยข้างบนมีทองครับผม
ใช่เหรอฮะเอาเอาทองมาเลยฮะอ่าเก็บมาเลยฮะ อ่าลองหาดูนะว่ามี clay หรือเปล่านะฮะ
โอ้ ย
เดินนะฮะ ลองหาดูนะว่ามี clay หรือเปล่านะฮะ อ๋อนี่ฮะเจอ clay นะฮะ อ่าเป็นเป็นเป็นทางไปเลยนะฮะแล้วก็เดินไปเลยนะฮะ
อยู่ไหนเองฮะเนี่ย
มานี่สิ
เจอแล้ว
อ่ามีกล่องนะฮะมีกล่องเบอร์เริ่มเลยนะฮะมีทองอันเดียวฮะ แม่งหน้าไม่อายนะฮะ
เพื่ออะไร
อ่าไปนะฮะผมเก็บไปแล้วนะฮะ ต่อนะฮะเดินมาเลยฮะ อ่าเดินมาเลยฮะ อ่าเจอ redstone แสดงว่าเรามาถูกทางนะฮะ
เจอทางเลสโตนแสดงว่ามาถูกทางนะ
เอาเอาเอาไอ้นี่มาเลยฮะทองฮะ เอาทองมาฮะ
ออกกล่องทอง
ไม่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 เป็นไรแล้วกันนะฮะเออกล่องทองนะฮะมีอันเดียวเหรอฮะ
ไป ครับ
มีมีกุญแจสองดอกแล้วนะฮะขาดทองก้อนหนึ่งฮะ
ครับครับ
อ่าไม่ไม่ช่วยกันมองหา clay หน่อยเหรอฮะ
มันไม่สนนะ
เผื่อจะเจอทองข้างในนะฮะ โอเคนะฮะ ไม่ไม่มีอะไรนะฮะลงไปเลยนะฮะ
แต่ไม่มี
ลงไปเลยนะฮะ
นะ
เดี๋ยวนะ คนเอ็มมาอีกแล้ว
อะไรหรอ
มันเริ่มมีคนเอ็มมาอีกแล้ว
อ๋อ งั้นเดี๋ยวไปหาเคลรอกันนะฮะ เดี๋ยวไม่ไม่ค่อยสังเกตว่าไม่ค่อยจะเจอป้ายแล้วนะฮะ ป้ายไม่รู้หายไปไหนหมดนะฮะ
เออเอออยากถามว่าใครเอาพัดลมเป่าไมค์
มันมันมันหายไปหมดเลยนะฮะ อ่า ใครเอาพัดลมเป่ามาฮะ ช่วยเอาออกบัตรนาวนะฮะ
โอ้ ไม่มีใครหรอกมีดีเจครับ
อ่าถ่ายถ่ายอยู่นะฮะ ถ่ายนะฮะ โอเคนะฮะ
เสียงมันแทรกครับเสียงมัน
มันโอ้เสียงซอมบี้นะฮะ เสียงซอมบี้นะฮะ
โอ้
ดังกลดังคืดเลยนะฮะ
มันเสียงมาแต่ไกลมาก
อ่า รีดโน้ตหกนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนะฮะ
จุดหก
แต่พัดลมหายยังเอ่ย
หายแล้วฮะ หายแล้วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหา clay ก่อนนะฮะ อ่า ไม่มีนะฮะอ่าโน้ตเองนะฮะ
มัน
อ่า รีดโน้ตหกนะฮะ ถ้านี่จะเคยสิ้นสุดหรือไม่ ผู้ชายของฉันที่หายไปนะฮะ ขาของฉันคือยากจนนะฮะ แบบว่าเหมือนเขายากจนนะฮะ การเดินทางของฉันที่สุดลงที่นี่นะฮะ กระดูกกระจายเต็มเลยนะฮะ อ๋อ อ๋อ งั้นเราก็ไปกันต่อนะฮะ แย่
อ้าวอ้าว
เดินไปเลยนะฮะ
อ่าตรงนี้มี redstone นะเดิน
เฮ้ยมีถือกระดูก
เดินไปเลยนะฮะ กระโดด
แค่สองนิ้วฮะ
ต้องกระโดดอ่ะไหนไหนไหนสองนิ้วฮะสองนิ้วฮะสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วนะฮะ อ่าสองนิ้วสองนิ้ว
สองนิ้ว
<laughs> ปัญญาอ่อนแล้วนะฮะ ไปกันต่อเถอะ
มันบอกว่ากระดูกยาวประมาณสองนิ้ว
โอ้โห ไม่น่าจะใช่นะฮะ มันเริ่มปัญญาอ่อนนะฮะ อ่า ขึ้นไปกันเลยนะฮะ
รู้ตัวด้วย
เริ่มไร้สาระนะฮะเฮ้ย มาแย่งขึ้นทำไมเนี่ย
ไปซิ
เอานี่นี่ใครมาขุด clay หรือเปล่าฮะ <laughs> รู้สึกว่าเราจะมากันล่วงหน้านะฮะ
นี่ไง
อ่าขึ้นมาสำรวจเมื่อกี้
อ่า แล้วเราจะไปทางไหนกันดีล่ะฮะ
เฮ้ยทางนี้เหรอ
มันมีสองทางนะฮะ ทางนี้ดีกว่านะฮะ
ทางนั้นดิ
ทางนี้แหละ
โอ๊ย
อ้าว
ทางขาด
ไม่เคยเห็นเลย
นั่นมันทางไอ้นี่
ทางเดิมหรือเปล่าฮะ
ทางเดิม
ทาง ทางเดิมนะฮะ
ขึ้นลิฟต์มาขึ้นลิฟต์มา
ขึ้นลิฟต์ละลิฟต์น้ำนะฮะ
ทางนี้แหละ
แย่แย่ โอบิชเฮ้ยเดี๋ยว ถ้าฝั่งนั้นอาจอาจจะมีกุญแจก็ได้นะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะฮะ
ให้ไง redstone
ไม่ฮะ มันเป็นทางมาเลยฮะ อ๋อ อันอันนี้ก็คือแบบว่าตาแรกที่เราลงก็คือเราลงไปเลยใช่ไหมฮะ อ๋อ แต่ตานี้เราขึ้นนะฮะ
มีน้ำด้วย
โอเคนะฮะ อ่า redstone นะฮะอ่า
redstone ทางนี้ฮะ
รอด้วยฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ
ว่องว่องว่อง
redstone ไม่ไม่ไม่รอตากล้องเลยนะฮะ อ่า ไม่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 สำรวจ clay เลยนะฮะ
เร็วๆหน่อยชี
clay มันหายไปไหนหมดฮะ
อุ้ย เสียงมันคุ้นนะอย่างนี้
ไหนฮะ ผมไม่ได้ยินเลยฮะ เสียงวิ่งวิ่งกบไปหมดเลยฮะ อ๋อ ผมได้ยินแล้วฮะ ดังคลืดเลยฮะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับ อ่า surround ก่อนนะฮะ มันเบามากนะฮะ เต็มร้อยไปเลยนะฮะ ให้เพื่อนนะฮะ อ่า ลงไปเลยนะฮะ เจออะไรไหมฮะ เจอ clay มั่งไหมฮะ อ่า
เจอน้ำเต็มเลย
โอ้ไม่ไม่อันนั้นไม่ต้องบอกก็ได้นะฮะ
เจอแต่น้ำ
ไม่ต้องบอกก็ได้ฮะ เจอน้ำยังเจอน้ำนะฮะ
เกไม่เจอ
เดี๋ยวเจอแมงกะพรุนนะฮะ